สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง เปิดชีวิตเท่งเถิดเทิง ที่บ้านแจ้งบุคคลสูญหายตายไปแล้ว นักแสดงตลกอารมณ์ดีเท่งเถิดเทิง แต่ชีวิตของเขากว่าจะมีทุกวันนี้ เรียกว่าผ่านประสบการณ์ต่างๆ มาอย่างโชกโชน พ่อเท่งเปิดประวัติตัวเองผ่านทางช่อง ยูทูป ของลูกชาย โดยลูกชายของเท่งโหงวเฮ้งได้เปิดคลิปประวัติพ่อเท่ง เผยว่าพ่อเป็นนักมวยเลิกต่อยมวยแล้วมาทำงานโรงฆ่าสัตว์ อาหารการกินสมัยก่อน ต้มควาย อยู่โรงฆ่าสัตว์เขาไม่เอาตีนควาย สมองควาย พ่อก็เอากลับบ้าน เอาสมองควายมาผัดเผ็ดอร่อยมาก ตีนควายก็เอามาเผาจนดำเป็นตอตะโก เอาค้อนปอนทุบ จากขาวข้างในก็เอาไปต้มหลายชั่วโมง จากนั้นเอามาหั่นทำต้มยำกินเหมือนเอ็นอ่อน เป็นเมนูหลักของบ้าน ที่บ้านมีคณะลิเกของตา เกือบทุกคนในบ้านถูกจับฝึกลิเกกันหมด ฝึกเป็นพระเอกหนักอยู่เป็นปี พอไปเล่นแล้วขอเป็นตัวโจ๊กดีกว่า พระเอกเล่นยาก พอไปบอกทางบ้านก็โดนด่า แต่เราต้นทุนไม่มีอะไรด้วย จะไปซื้อเพชรก็แพง รู้ว่าตัวเองไม่ใช่อย่าไปฝืน โจ๊กหายาก เพราะทุกคนอยากเป็นพระเอก พระรอง เป็นเจ้า เป็นตัวโกง พ่อก็เล่นโจ๊กดี ทีนี้เล่นโจ๊กยาวเลย อาชีพปั่นสามล้อเริ่มตอนป.4 ตั้งแต่ยังไม่ออกโรงเรียน ปั่นเสาร์อาทิตย์ก่อน ตอนป.1 ถึงป.2 แวะไปโรงกลึง คุ้ยหาเศษเหล็กเอาไปขาย ขายไอติม ขายเรียงเบอร์ พอป.4 เริ่มปั่นสามล้อ ทำอะไรก็ได้ที่มันได้ตังค์ เช่ารถสามล้อวันละ 10 บาท ปั่นเที่ยวละ 2 บาท 3 บาท 5 บาท บ้าง ถ้าไปไกลๆ วันหนึ่งได้ 30 บาท ถือว่าโอเคแล้ว ได้ 25 บาท พอออกป.4 ก็ปั่นสามล้อทุกวัน แต่อาชีพติดตัวคือลิเกมาตั้งแต่ที่บ้าน